สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแรงงานไทยอย่าช้าญี่ปุ่นเปิดรับทำงานถูกกฎหมายสามปีรับเหนาะๆสองล้านการเดินทางไปทำงานต่างประเทศหากเดินทางไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะเปิดโอกาสให้ตนเองสร้างรายได้เพิ่มโดยมีหลายประเทศที่เปิดโอกาสให้แรงงานสาขาต่างๆเข้าไปทำงานได้อย่างถูกต้องล่าสุดกรมการจัดหางานได้เปิดเผยเรื่องการเดินทางไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นที่ข้อเสนอบอกเลยว่าน่าสนใจมากเพราะการทำงานสามปีจะมีรายได้ประมาณสองล้านบาทจะมีการสอบคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นณศูนย์สอบกรุงเทพมหานครด้วยวิธีทดสอบสมรรถภาพร่างกายและสอบความรู้ความสามารถด้านภาษาญี่ปุ่นผู้ที่สนใจสามารถสมัครสอบได้ที่เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอส ลงทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนคนหางานดูรายการสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งสามารถศึกษาวิธีการสมัครคุณสมบัติผู้สมัครและเอกสารที่เกี่ยวข้องที่เมนูข่าวประกาศรับสมัครหัวข้อประกาศคณะอนุกรรมการจัดส่งผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานประเทศญี่ปุ่นผู้ฝึกงานเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร ไอ เอ็ม Japan ปี สองห้าหกหก ครั้งที่ห้า ในประเภทอุตสาหกรรมการผลิตและก่อสร้างอาทิงานหล่อกลึงโลหะงานปั๊มขึ้นรูปโลหะงานเชื่อมงานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์งานบำรุงรักษาเครื่องจักรงานพ่นสีงานหล่อพลาสติกงานซ่อมบำรุงรักษารถยนต์งานแปรรูปอาหารเป็นต้นสมัครทางออนไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกหก โดยองค์กร ไอ เอ็ม Japan จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายดังนี้ตั๋วเครื่องบินไปกับฝึกปฏิบัติงานครบสามปีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะเป็นผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคเดือนแรกจะได้รับเบี้ยเลี้ยง แปดหมื่น เยนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเดือนที่สองถึงเดือนที่สามสิบหกจะได้ค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายญี่ปุ่นหรือประมาณเดือนละ ห้าหมื่นสามพัน บาทค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟฟรีเมื่อฝึกครบกำหนดจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงานเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพจำนวน หกแสน เยนหรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบ บาทอัตราแลกเปลี่ยนณวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกหก เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเมื่อเดินทางกลับประเทศไทยรวมเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ สอง ล้านทั้งนี้กรมการจัดหางานจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหก ทางเว็บไซต์ของกรมจัดหางานขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ